ไอ้ขวดที่ประเภทนั้นพันธมิตรนี่ดี โอ้ยเทศโดนแล้วเนาะรู้ก่อนซะเนาะผู้เฒ่ายังสายโยมบ่ดีบัด โอ้ย แต่รถก็เลยมีกติกามาไว้ยกเว้นปวดท้องโอ้ใครเนี่ย ลุกมือหนึ่งก็จุ่มไปมือหนึ่งก็จ้ำท้องโอ้ยกโอ้ยกโอ้ยกหนาบูดหนาบึ้งว่ารับแขกผู้ใดถามก็บอกว่ามีเวลาคุยน้ำแล้วเวลาสิบุกเข้าห้องน้ำอย่างเดียวปิดประตูปังรถไปปล่อยออกเบิดเลยย่างออกมาเฮ้ยใครแน่เว้ยว่ะเนี่ย นะ สุขาคือความสุข ผู้ใดเข้าไปไม่ได้คุดทุกข์หรอที่แรกกันเลย จอดรถจอดจอดจอดรถจอดแตกเบิดรถเหม็นเบิดรถจอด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  เห็นว่ารถจอดปั๊บแล่นของน้ำมาแซวสะสะเลยเพราะยางมันแค่นี้เราไปแซกก็ได้ดอกมันไกลก็ได้ไกลก็ได้วะ นั่นคือความสุข มันก็มาเป็นคู่กันอยู่แล้วสุขกับทุกข์เนี่ยบางวันก็ทุกข์บางคราวก็สุขหัวอกสะท้อนบางทีก็รักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ต้องลาอันละครทุกตอนบทมีสลดโศกเศร้าเคราสุขสันต์มีหัวเราะร้องไห้รักใครกันที่สุดนั้นหลุมฝังศพจบการแสดงไผละบ่ตายมัน บ้า โอ้รถจอดโอ้มีไฟไปซะแม่ผมก็โอ้ยมาฟังเทศตรงเรื่องว่าเล่นให้ลูกหาเฮ้ยรอผิดวงตัวนี้ เป็นพวกปาดมาบางครั้งมาหาเงี้ย ตั้งใจมาโทรศัพท์หากันมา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 ได้แล้วมีคนตายมีคนตายตั้งวงละตั้งวงละตำรวจได้กูเคลียร์แล้วสารวัตรบ่มีปัญหาบ่มาดอกสบายสบายสบายกูปิดปากไปแล้วหรอ อบตยังกูเคลียร์ไว้แล้วสหกูเคลียร์ไว้หมดแล้วบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงสบายอยู่นี่ก็มีแต่ตำรวจเล่นกันอยู่นี่หรอ มาละบัดเนี่ยมาบ่ถืองานมันถืองานเฮาในงานบุญที่บัดเนี่ย นั่งปั๊บเอ้า คือบ่มีผู้ใดเล่นจักคน มันก็เดึกแล้ววะ หลง คือกันแล้วก็แต่เฮาหลงไปทั้งบุญ กับอาตมาเนี่ยล่ะหลงไปทั้งนั้น ลูลงไปยังไงนั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเอ๊ะอยู่ข้างในฟังเทศอยู่ข้างนอกเล่นไฮโลบ่งานนี่ก็แน่นอนแท้ จะรถว่าขั้นงานบ่เลี้ยงเรานี่ไปแน่นอนขั้นล่างเลี้ยงเราบ่ไปยกเว้นไฮโลบ่ตัวนี้ เห็นแต่พวกนี้อยู่ข้างในวืบวืบปาปาวืบวืบปาปาโอ้ยผิดแล้วงานนี่มันไม่รู้งานศพแล้วมันถอยกลางเลยอาตมาก็เลย โอ้มาบ้านนี่มันยังมวนหลาย เนี่ย สรรเสริญนินทาเป็นของคู่โลก พระดีอยู่ที่โบสถ์พระไม่โกรธอยู่ที่ศาลาพระสืบทอดศาสนาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าพระที่ไม่ถูกตำหนิบ่มีในโลก เหตุงานดีปานไหนเขาก็ตีขั้นสิตี แม่นพี่น้องสิดีปานไหนมายั่งพันตีเสียงดังฟังชัดอาจารย์บอกเอาดัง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 มาจองมันแต่วิส่งวิส่งใช่ฮาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวอยากไล่ให้เว้ย กูบอกมักกับมี ไอ้ผู้ไปวัดเนี่ยอยู่บ้านเสียงดังห้องด่าลูกด่าผัวป้ากากากไปวัด ยายฮานี่มาโจบ้านปล่อยฝวดเสียงดังมาวัดห้องมุกมุก เห็นบ่ ผู้เฮาได้ยินทุกน้ำเขาสุขน้ำเขาก็มีคันเขาย่องละสุข ไอ้เบิ้งพวกโทรศัพท์หากันนี่มันสิมีสาระหยังเนาะ อัลโหลตัวเองนอนหรือยังเอ้า ถามเจ้าของก็ได้บัด ถามว่าตัวเองนอนหรือยัง ตัวเองคิดถึงเขาไหมเอาเจ้าของคิดถึงเจ้าของก็บ่ฮู้บัด ตัวเองคิด ตัวเองเขาคิดถึงตัวเองแล้วนะอ้าว โอ้คันหมอได้ยินคือสิส่งไปจิตเวชไว้ปัญญาว่าตัวเองคิดถึงตัวเองนะวะ ฉะนั้นเฮาบางครั้งบางคราวเฮาลืมคิดไปว่ามันมีทั้งสุขทั้งทุกข์มีทั้งเสื่อมยศเสื่อมลาภมีทั้ง สรรเสริญมีนินทา ถ้างานอย่างนี้นักปราชญ์ครูบาอาจารย์ท่านสรรเสริญ เพราะมันถูกทางเหมาะเจาะหมดจดถูกบทถูกแบบถูกทางถูกทำอีก เบิ่งงานก็บ่ได้เปรียบเทียบแล้วว่าไม่เชื่อ เบิ่งงานเพิ่นจังซี่ มันมีในตำราแล้ว คนตายต้องมางานไฮโล แต่กี้เขาก็ไปเล่นไพ่เล่นไฮโลคักปานนี้เขาเอาแค่เอาเป็นบักหมูเสือกินหมูหมุนซ่อนเขกเขา มาปังปัง เสือกินหมู ขั้นหมูหลายโตซอยกันดุดดุดดุดดัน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 เสือก็กินบ่ได้ เอา หนังมันอีหลีงานเงินอีตะกี้เขาเจ้างานกันในสันเนี่ยซุมื้อนี้งานกันมันได้เสียปล่อยซ้ำหาเมื่อเป็นงานศพพ่อใหญ่หนูกูเสียแม่มึงน่ะ มาซอยกูเลยเอาสิซอยเล่าไหนแล้วนอนอยู่ในโลกเนาะ แล้วสิลุกมาซอยไหนแล้วเราลุกมาซอยพวกเจ้าสิอยู่ได้ที่บ้านเนี่ย เราเป็นผีเราเห็นบ่ได้ต่ำมันบ่ขึ้นต่ำหรอกสูง พูดเหรอ พูดเหรอ มีแต่แนวเสีย ฉะนั้นบ้านไหนที่มีเสาห้าก็จะเกิดความผาสุก บ้านไหนที่มีหลังคาแปดควบคุมก็จะเกิดความ เจริญเพราะเราไม่ตกอยู่ในสภาวะโลก หมายความว่าไม่เป็นไปตามกระแสโลกแต่เรารู้ว่าเมื่อวันใดที่เรามีทุกข์มันต้องมีสุขบ้างคละเคล้ากันไปเมื่อวันใดที่มีสรรเสริญนินทามันต้องมี คนที่จะเป็นจอมพลได้ต้องเป็นพลทหารมาก่อน มากย่อมมาจากน้อย ร้อยย่อมมาจากหนึ่ง คนเราก็เหมือนกัน เราถึงเราไม่ได้ทำกัน มาบ่อยแต่บางครั้งบางคราวเราริเริ่มทำความดีริเริ่มทำบุญที่มันปลอดจากอบายมุข เราจะไม่สู่อบายภูมิ เราจึงประกันคุณภาพว่าบุญที่เราทำครั้งนี้เราไม่ส่งเราแค่วันนี้ อาทิตย์นี้เดือนนี้ปีนี้ เพราะบุญที่ทำให้ถูกทางมันส่งแค่วันนี้ปีนี้เดือนนี้ คนเขาได้ล่ำลือว่าโอ้งานใหญ่เนาะขางัวขาข้อยเลี้ยงเราเลี้ยงยาแท้แน่นอนบ่กี่ทีมันส่งเลยแค่วันนี้แต่ข้ามภพข้ามชาติมันไม่ได้ข้ามส่งเราไป ส่งเอาแต่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้มันไม่ส่งส่วนบุญให้กับเราส่งแต่ส่วนที่ไม่เป็นบุญแต่เราทำเช่นนี้เนี่ยได้วันนี้ นักปราชญ์ครูบาอาจารย์สรรเสริญและข้ามภพข้ามชาติฉะนั้นขออนุโมทนากุศลและเจตนาของพี่น้องเราท่านทุกท่านทุกคนในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโยมสงวนชัยสิงห์สุวรรณคุณโยมอ่อนสาหมายดีคุณโยมสุดใจหมายดีและญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายทองดีสิงห์สุวรรณนางนวดสิงห์สุวรรณผู้วายชนไปขอให้ท่านทั้งสองจึงรับทราบและอนุโมทนาบุญในส่วนที่เจ้าภาพและญาติธรรมทั้งหมดทั้งมวลได้กระทำไว้ หากมีความสุขให้สุขยิ่งขึ้นไปหากยังตกทุกข์อยู่ให้พ้นจากทุกข์จากการจองจำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้เป็นความสุขและสุดท้ายไซให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนทั้งที่เป็นเจ้าภาพร่วมโดยช่วยกันจงประสบสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ มีจตุรพิธพรชัยสี่ประการกล่าวคืออายุวนะสุขะพละอายุขอให้ยิ่งยืนนานวันนะขอมีผิวพรรณผุดผ่องละอองใสสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาท่วนทั่วกันทุกครอบครัวทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ คนที่คล้องหายไป อากราบครูบาอาจารย์ กราบ ดังไปถึง สวรรค์ชั้นฟ้า มาร่วมอนุโมทนา ตอนนี้ก็ตีหนึ่ง ถ้าอีกกันไม่ไหวแน่ <laughs> ยายศรีง่วงแล้ว ง่วงยังยายศรี